ช่วงพระคำนำพระพรนะครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันนะครับเกี่ยวกับในเรื่อง การดำเนินชีวิตแบบอยู่เพื่อผู้อื่นนะครับดำเนินชีวิตแบบอยู่เพื่อผู้อื่นเป็นอย่างไรนะครับอยู่ในพระธรรมโคโลสีบทที่สองข้อหกข้อเจ็ดนะครับหลังจากที่อาจารย์เปาโลได้หนุนใจพี่น้องในโคโลสีในการดำเนินชีวิตแบบอยู่เพื่อคนอื่นเหมือนอาจารย์เปาโลนะครับได้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นมาแล้วต่อมาอาจารย์เปาโลก็ได้บอกกับผู้เชื่อที่โคโลสีว่าการที่เราจะมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นนะครับพี่น้องการที่เราจะมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นนั้นเราเองจะต้องมีชีวิตในพระเจ้าก่อนอาเมนนะครับเราเองจะต้องมีชีวิตอยู่ในพระเจ้าก่อนนะครับเพราะว่าเราได้รับเอาพระเยซูคริสต์เข้ามาแล้วคือการดำเนินชีวิตที่ยินยอมให้พระเจ้านำพาชีวิตของเราอย่างไม่ขัดขืนเช่นอาโนดนะครับเดินกับพระเจ้าในปฐมกาลบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่โนอาห์นะครับ ปฐมกาลบทที่หกข้อที่เก้าเราจะได้รู้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีชีวิตในพระเจ้ามากน้อยเพียงใด จากพระธรรมตอนนี้เราได้มาตรฐานนะครับอยู่สี่ประการนะครับหนึ่งความสัมพันธ์ที่ดีนะครับในโคโลสีบทที่สองข้อเจ็ดอาจารย์เปาโลบอกว่า จงหยั่งรากพี่น้องครับเป็นคำสั่งให้เราลงลึกในความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นภาพของต้นไม้ที่หยั่งรากลึกลงไปในดินนะครับก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับเหมือนเยเรมีย์บทที่สิบเจ็ดข้อแปดต้นไม้ที่หยั่งรากลึกก็จะสามารถที่จะหาน้ำหาอาหารได้มากกว่าอาเมนนะครับอาจารย์เปาโลได้ประกาศว่าอย่าให้ผู้ใดวางรากอื่นหนึ่งโครินธ์นะครับบทที่สามข้อสิบเอ็ดอาจารย์เปาโลได้วางรากลงในพระเยซูแล้วนะครับจึงยอมสละสิ่งสารพัดได้นะครับในฟิลิปปีบทที่สามข้อแปดเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอาจารย์เปาโลต้องการวางรากฐานในพระเยซูทุกวันนะครับทุกวันฟิลิปปีบทที่แปดข้อที่สิบเราต้องระมัดระวังอย่าประนีประนอมนะครับคำว่าไม่เป็นไรนิดเดียวเองอย่าให้มีขึ้นในชีวิตของเราความสัมพันธ์ในพระเจ้านี้นะครับคือมาตรวัดชีวิตประการแรกคือความสัมพันธ์ที่ดีนะครับและประการที่สองนะครับต้องตอบสนอง อย่างถูกต้องต้องตอบสนองถูกต้องนะครับโคโลสีบทที่สองข้อเจ็ดนะครับการก่อร่างสร้างขึ้นเป็นภาพของการสร้างตึกวัสดุจะต้องยอมให้ช่างก่อสร้างเป็นไงครับจัดตามแบบบ้านนะครับบ้านจึงจะออกมาสวยงามชีวิตของเราก็เช่นกันจะต้องยอมให้พระเจ้าจัดการกับชีวิตของเราดังนั้นเราจึงต้องหยั่งรากลงในพระเจ้าอย่างเอาจริงเอาจังเพื่อเราจะเกิดผลนะครับในอิสยาห์บทที่สามสิบเจ็ดข้อสามสิบเอ็ดเราจะเกิดผลมากนะครับเยเรมีย์บทที่สิบสองข้อสองเพราะฉะนั้นให้เราตอบสนองตามความต้องการของพระองค์พระองค์มีพิมพ์เขียวสำหรับชีวิตของเรานั่นก็คืออะไรครับพระวจนะนั่นเองนะครับพี่น้องครับอาจารย์เปาโลได้ฝากพี่น้องผู้เชื่อไว้กับพระคำแห่งพระคุณ ในกิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อ สามสิบสอง รากฐานดีข้างบนก็จะดีตามไปด้วย ถ้ารากฐานเบี้ยวข้างบนกับก็จะบิดเบี้ยวตามไปด้วย เพราะฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าจึงเป็นรากฐานสำหรับเรา เพื่อจะปรับเปลี่ยนเราให้ดี สองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหกข้อสิบเจ็ดอย่างที่เรารู้นะครับ ดังนั้นเราต้องตอบสนองต่อพระวจนะของพระเจ้าทุกครั้งนะครับ เราต้องตอบสนองต่อพระวจนะของพระเจ้าทุกครั้ง เพราะว่านี่คือมาตรฐานหรือมาตรวัดชีวิตของเราในพระเจ้า คือการตอบสนองถูกต้อง นะครับ ประการที่สามเราต้องมั่นคงไม่หวั่นไหวนะครับ โคโลสีบทที่สองข้อที่เจ็ด จงมั่นคงอยู่ในความเชื่อ หมายถึงอะไร หมายถึงไม่หวั่นไหว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คำว่ามั่นคงไม่หวั่นไหว เป็นภาพของครับ เป็นภาพของเอกสารทางกฎหมายเลยนะครับ เช่น บัตรประจำตัวประชาชน หรือพาสปอร์ต หรือหนังสือเดินทาง ไม่มีใครสามารถอ้างสิทธิ์แทนเราได้นะครับ พี่น้องครับ ความเชื่อเราต้องมั่นคง อาเมน ความเชื่อเราต้องมั่นคง เพราะว่าเรามีรากฐานที่ดี คือพระวจนะ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า คำว่าสะดุดจะไม่มีในพจนานุกรมของคริสเตียนเลย อาเมน นะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งพระเจ้าส่งการทดลองเข้ามา เพื่อจะทดสอบว่าเรายังมั่นคงอยู่หรือเปล่า ยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สามนะครับ นี่คือสิ่งที่สามนะครับ สิ่งที่เป็นมาตรวัดชีวิตของเราในพระเจ้า คือเราต้องมั่นคงไม่หวั่นไหวนะครับ ต่อไปประการที่สี่ครับ เราต้องมีใจขอบพระคุณครับ มีใจขอบพระคุณนะครับ อาจารย์เปาโลใช้คำว่าขอบพระคุณถึง สี่สิบสอง ครั้ง เพราะฉะนั้นคำว่าบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณหมายถึงอะไรครับ ไม่สิ้นสุดไม่มีขีดจำกัด จงบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณ คือให้ขอบพระคุณพระเจ้าเสมอๆนะครับ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น พี่น้องครับ ถ้าเรามองด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณ เราก็จะเห็นในฝ่ายวิญญาณ บางเรื่องที่เกิดขึ้นถ้ามองในสายตาฝ่ายเนื้อหนัง บอกว่าเป็นเรื่องไม่ดี แต่ถ้ามองในสายตาฝ่ายวิญญาณแล้ว สามารถขอบคุณพระเจ้าได้ พระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งกับเราเพื่อจะให้เกิดการขอบพระคุณนะครับ สองโครินธ์บทที่เก้าข้อสิบเอ็ด พี่น้องครับ ดาวิด นะครับ กษัตริย์ดาวิดมีชีวิตกับพระเจ้า จนทำให้ท่านสามารถสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าได้วันละเจ็ดครั้งนะครับ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนที่ไม่เดินกับพระเจ้าจะไม่มีใจขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็คนที่มีชีวิตในพระเจ้าจะปลอดภัยเหมือนกับนางราหับนะครับ โยชูวาบทที่หกข้อยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นจงขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี นี่เป็นอีกมาตรฐานหนึ่งอีกมาตรวัดหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีชีวิตในพระเจ้านะครับ เราจะมีการขอบคุณพระเจ้า มีใจขอบคุณพระเจ้าหรือเปล่า ดังนั้นพี่น้องครับเราต้องเอาสี่หลักการนี้นะครับ มาวัดตัวเราเองทุกวันว่าเรามีชีวิตในพระเจ้ามากน้อยเพียงไร สิ่งไหนที่มันยังน้อยไปนะครับ เราต้องรีบแก้ไขในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น พี่น้องครับในการดำเนินชีวิตเพื่อเป็นแบบอย่างหรืออยู่เพื่อคนอื่นนะครับ ชีวิตของเราต้อง มีพระเจ้าในชีวิตของเราก่อนนะครับ พระเจ้าอวยพระพรครับ